อินทผลัมกินประจำจะเป็นเบาหวาน
ไม่หวานไม่หวาน
เป็นห่วงนะจริงนะน้องครานเป็นเบาหวานแล้วจะไม่สบาย
ไม่หวา
ขอบคุณเป็นยิ่งสำหรับพี่น้องหญิงชาย
น
บ้านนาบ้านเรามอบให้น้องสำเรืองไงใจดีใจดี
ขอบคุณน้องสำเรืองนะคะทุกปีที่อินทผลัมจะต้องมาถึงบ้านที
ครับผม
ขอบคุณมากๆที่ไม่เคยลืมกันเลยสวนบ้านนาบ้านเราจังหวัดบุรีรัมย์ใครอยู่ตรงนั้นนะคะไปได้เลยของเขาอร่อย
ครับผม มีสองที่
กรอบหวาน
ที่สมุทรปราการก็มี
อะไรแม่
ที่
มันร่วงมันร่วง
บุรีรัมย์ก็มีอะไรเนี่ย
โอ้เยอะมากเลยมันร่วงใช่ไหม
ค่ะมันร่วงอยู่ในถุง
โอ้โห ให้เยอะแยะมากมายจริงๆนี่นะคะขอบคุณมากๆแวะกันไปได้เลยนะสวนบ้านนาบ้านเราอะนะคะไปเลย
ใช่ครับ สองสาขาเลยครับที่
ค่ะ
กระสัง และก็ที่สมุทรปราการครับ
ใช่ ค่ะแวะกันไปเลยนะคะ
บ้านนาบ้านเรา